Hey yo what's up man สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow Live นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Arcadeempire นั่นเองนะครับ ซึ่งในแบบนี้นะครับ เราจะได้รับบทเป็นเจ้าของร้านเกมตู้นั่นเองนะครับผม โดยเริ่มต้นจากที่เราแบบว่ามีตู้เกมแบบไม่กี่เครื่องนะครับ จนเรามีร้านเกมที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีตู้เกมเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยนะฮะ โดย อี พี นี้นะครับก็เป็น อี พี แรกนะครับผม ก่อนอื่นเลยฉันก็ต้องขอแนะนำตัวฉันเองหน่อยนะ ฉันก็มีชื่อว่า JShow ยังไงล่ะแล้วนี่ก็คือชื่อร้านฉัน JShow Arcade ตอนนี้ก็มีพนักงานเหลืออยู่สองคนเองนะเนี่ยแหม่ช่างเยอะจริงๆเลยเชียวนะครับ เอาล่ะ เราไปพัฒนาร้านเกมก่อนเลยดีกว่าไปเข้าไปดูข้างในกัน เดี๋ยวฉันจะพาทัวร์นะจ๊ะหนูๆ ไป และนี่ก็คือร้านเกมอันยิ่งใหญ่ของฉัน หรือเปล่าวะเนี่ยนะครับ เกมก็มีเมสเกมนะครับ เกมเดียว โอ้นะครับ ก็คือเป็นเกมเหมือนพวกแบบ เออเขาวงกตอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ อืม ฉันกด E ก่อนนะนะครับ นี่มันคืออะไรเนี่ย อ๋อ นี่นะครับก็ โอ้ นายคือลูกค้าคนแรกเลยนะประจำร้านนี้นะครับ ก็ขอให้เล่นดีๆกดเบาๆล่ะเดี๋ยวเครื่องเกมฉันจะเจ๊งเอานะครับ อ้าวเสียแล้วเลยโถ่เวนกดสะพังเลยว่าโอ้มือนายหนักเกินโอ้โหนี่ฉันต้องซ่อมอีกแล้วเหรอเนี่ยนั่งรอหน่อยก็แล้วกันนะอืมแล้วนี่อะไรเนี่ยฟลอร์นะครับ อืมอะไรเนี่ย มีการอัปเกรด teleport นะครับ แล้วก็ถ้าจะปลดล็อกชั้นสองได้นะครับ ก็ต้องมี Robux นะครับห้าสิบหรือใช้เงินนะครับในเกม สองพันห้าร้อย นะครับ ขอ clear floor ก่อนเลยได้ไหมเนี่ยนะครับปึ๊บไหนดูดิ clear floor เวนเลยหายหมดเลยเอาใหม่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 ดิเอาใหม่ดิยังไงวะอัปเกรดถ้าเกิดจะอัปเกรดโอ้โหห้าพันอะไรครับเนี่ยอู้ตอนนี้ตู้เกมเราก็หายไปแล้วเลยวันนี้อ๋อมันมี tutorial อยู่ข้างบนครับกดไปก่อนก็แล้วกันนะครับเกมนะฮะปึ๊บอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองนะครับแล้วถ้าจะ rotate ล่ะอ๋อกดตัว R นั่นเองนี่ก็วางไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับปึ้งอ่า visit shop นายอีกแล้วหรือมาเล่นอ่าสองเครื่องแล้วกันนะครับเผื่อจะมีคนมาอีกบับนี่นี่ทั้งหมู่บ้านมีแกคนเดียวหรือไงวันนี้เอามาแล้วครับโอ้โหฝาแฝดนะครับสมส่วนกับสมชายนะครับสองคนนี้เป็นฝาแฝดสุดยอดเลยนะพวกนายกดดีๆแร่แล้วก็เออขอสร้างอันนี้หน่อยแล้วกันนะเออ เด็กเตอร์คืออะไรครับนี่ออกเก้าอี้นั่งครับนี่ มีเก้าอี้นั่งด้วย ขอตั้งเป็นมุมๆหน่อยแล้วกันนะ นี่แล้วกันนะปึ๊บนี่ตรงนี้ครับแล้วก็ Visit the Shop ครับปึ๊บซึ่งเกมนี้นะครับ ผมขอบอกว่าก็เล่นไม่ยากนะครับ เพราะว่ามีแบบคำแนะนำเนาะนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ โอ้ level up แล้วเลเวลสองนะครับ รับเงินอีกหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ แล้วก็สามารถจ้างคุณเฮนรี่ได้ด้วยนะ ใน New Worker ก็คือพนักงานใหม่นั่นเองนะครับ close ไปก่อนเลยกันละกันนะครับ To Shop ปึ๊บ ให้ซื้อ Maze Game นะครับ for the shop นั่นเองนะฮะ ก็ซื้อเลยกันละกันนะครับ ปึ๊บเฮ้ย sell item ว่ะอ๋อ ในนี้ นี่ โอ้โห เครื่องเกมเพียบเลยว่ะ ขอดูหน่อยกันละกันครับ Jackpot Wheel นะครับ ต้องซื้อถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน ให้ตายเถอะพี่น้องนะครับ นี่ Dog Fighter เกมหมาหวดกันนะครับ แล้วก็ โอ้ ฟุตบอลครับ ฟุตบอล นี่เขาสะกดอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็มีเกมบาสด้วยนะครับโอ้ ร้อยห้าสิบเก้าเหรียญนะครับ ห้าสิบเก้า เค เลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดว่ะ แล้วก็ Drifting Legend นะครับ อันนี้เป็นเกมเกี่ยวกับรถแข่งเนาะนะครับ แล้วก็เกมเต้นในตำนานนะครับ Dance นะครับ ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เค นะครับ เออ Star Battle โอ้โห เกมเยอะมากนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ นี่ Maze นะครับ ปึ๊บ อ่า ซื้อครับ เอาซื้อมาสักหนึ่งเครื่องก่อนละกันนะ เพราะว่าเงินตอนนี้ฉันมีน้อยนะครับ ก็ buy ก่อนเลยกันละกันนะครับ โอ้มีการอัปเกรดด้วยนะ อัปเกรด item นะครับ มีการขายด้วย นี่ อันนี้คือ warp กลับไปที่ของเรานะครับนี่โอ้ ตอนนี้นะครับ total customer ก็คือ แปด คนแล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับ โอ้โห ไหนวะเนี่ย แปด คนจริงหรือเปล่าวะ มีแต่เงินปลิวแต่คนไม่มีว่ะ โอ้โห ฉันขอทำความสะอาดหน่อยก็แล้วกันนะครับเออแล้วก็อะไรครับเนี่ย เก็บเงินปึ๊บ อ่า โอ้โห เจ็ดบาท เจ็ดเหรียญ จริงหรือเปล่าเนี่ย นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับ ฉันขอไปซื้อ โอ้มาแล้ว นี่ อืม นายคือผู้หญิง เธอคือผู้หญิงคนแรกที่มาเล่นเกมนี้นะ นะครับ อืม เป็นไงล่ะ ฉันขอไปซื้อของแป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ อ่า ซื้อข้างในต่อครับ วิ่งไปไหมเนี่ยนาย รองเท้าเหมือนนายจะติดพื้นอะไรอยู่ หรือว่าเป็นพื้นกาว แหม ฉันจะช่วยนายก็ช่วยไม่ได้ว่ะ นะครับ โอ้โห หวังว่าปีหน้าคงจะถึงนะนาย เออ ถ้าจะช่วยนายจริงเลยนะครับ อุ้ยขาดอีกไม่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้เรามีเหรียญอยู่ หนึ่งร้อยสิบห้า ครับ แต่ถ้าจะเอาเครื่องพิสคาวใช่ไหมนะครับ ก็คือเหมือนเกมตู้คีบอะเนาะ เกมตู้คีบก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ โอ้โห ฉันยังซื้ออะไรไม่ได้เลยว่ะ ฉันขอซื้อนี่ก่อนละกันนะ อีกสักกี่เครื่องดีอะ อีกสักเครื่องหนึ่งปึ้ง อ่า อีกสักเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ แล้วก็ เออ โอ้โห ทำไมเครื่องเกมเรามันเน่าอะไรขนาดนี้วะเนี่ย นี่ครับเกมนะครับนี่แล้วก็อ่านี่ครับโอ้โหสวยงามไหมล่ะพวกนายนะครับตอนนี้เราก็มีสี่เครื่องแล้วนะครับคนก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อตอนนี้ไม่มีอะไรว่ะนะครับ Tool Shop ผมว่าน่าจะมีพวกแบบเก้าอี้โซฟาอะไรพวกนี้โอ้โหขาวเนียนนะครับอืมหมวกทรงอะไรวะน่าเอากระดาษหนังสือพิมพ์นะครับแล้วก็มาพับเป็นหมวกนายไอเดียใช้ได้นะครับอุ้ยตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วนะโอ้โหตังเริ่มเข้ามาเรื่อยๆว่ะปึ๊บนี่ใกล้ได้แล้วครับกับตู้คีบตุ๊กตานะครับ ขอไปดูก่อนเลยละกันนะครับ shop โอ้ว้าวนะครับเราก็มีต้นไม้ตกแต่งด้วยในร้านนะครับโอ้อันนี้คืออะไรครับเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจอ่ะอันเนี้ย เออมันคืออะไรวะคืออะไรวะแคปซูล open capsule ว่ะมอ อี เอ็กซ์ พี อู้ฉันขอเป็นโอ้โหโซฟาแพงเกินวะอู้อันนี้คืออะไรเนี่ย jukebox อ๋อเป็นแบบไอ้นี่ไงเออเพลงอะเนาะตู้เพลงอะถ้าจำไม่ผิดนะครับต้นไม้อย่าเพิ่งซื้อแล้วกันนะเอ้ยเดี๋ยวซื้อไปดีวะอันนี้ก็สวยนะซื้อไปสักสองอันครับนี่สองอันเลยกันละกันนะครับโอ้โหเครื่องเกมเน่าอ่ะ แล้วก็พังด้วยโอ้โหนายกดกันยังไงวะเนี่ยฉันไม่เข้าใจว่ะเก็บตังค์ก่อนละกันนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยเออเสร็จแล้วครับคุณพี่ เล่นได้ต่อนะครับอ่า แล้วก็ต้นไม้นะครับมาประดับประดาหน่อยในตรงด้านนี้ครับหน้าทางจะสวยนะครับแล้วก็อู้อีริกนะครับคนนี้มีความสามารถในการซ่อมเครื่องเกมได้ด้วยนะครับก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะฮะแจมเขาบอกว่าแจมแมวนะครับตรงนี้ขอตั้งเป็นหน้าร้านเลยละกันนะครับเพื่อที่จะได้มีแบบมีชีวิตชีวาหน่อยนะนะครับ โอ้นี่นายเพิ่งเลิกงานมานะครับก็มาเล่นเกมกันเลยทีเดียวนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับกับร้าน JShow Arcade นะครับเออมีอะไรทำได้เนี่ยแหมร้านฉันก็ค่อนข้างที่จะดูดีเลยทีเดียวนะครับโอ้ยตังค์เริ่มเยอะแล้วไป shop ก่อนเลยแล้วก็ อ่าเราเริ่มจากตู้เกมอันไหนดีอ่ะอันไหนดีอ่ะนี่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 ตู้คีบตุ๊กตานะครับสักเครื่องหนึ่งก่อนก็ละกันนะครับไปเฮ้ย อะไรครับเนี่ย นี่นายจะวิ่งไปไหนเนี่ยโอ้ยอืม มาครับ ตู้เกียวโอ้โห เออ โอเค อย่าพึ่งนะโอ้โห คนก็เล่นน้อยแต่ทำไมมันพังบ่อยจังฉันก็ไม่เข้าใจนะนะครับ เออแล้วฉันจะจ้างพนักงานได้ยังไงเนี่ย ขอดูทางด้านนี้หน่อยนะอืมอ่าตู้คีบปังนี่นะครับแยกเป็นโซนๆไปตู้คีบอยู่ฝั่งขวานะครับเล่นเกมอยู่ฝั่งซ้ายนะครับนี่แบ่งโซนกันให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ขอจ้างได้ไหมนี่ไง worker นะครับจ้างก็คือหนึ่งร้อยแล้วก็นี่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับอืมจ้างดีไหมเนี่ย worker ผมขอจ้างเออนี่ก่อนละกันครับช่างซ่อมครับบำรุงนะครับปรึ้ง นี่มาแล้วโอ้อีริกฉันขอฝากงานนายไว้ด้วยล่ะดีมากอืมแจ๋วไปเลยหนีสิพี่ลูกค้าจะมาเล่นเกมโธ่อีริกนี่ไปนั่งก่อนไปนั่งพักตรงนั้นก่อนโอ้โห เยี่ยมมากแลจะขยันนะเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้นายโอ้โหเอาว่ะ คนนี้มันขยันว่ะขอเก็บเงินก่อนละกันปึ๊บโอ้อีริกนี่มันหลอดม่วงๆคืออะไรเนี่ยคือระดับความเหนื่อยหรือเปล่านะครับอันนี้ฟลอร์อย่าเพิ่งนะถ้าเกิดอัปเกรดล่ะมันคืออะไรอ๋อห้าพันหูอีกนานเลยนะเนี่ยอีกนานเลยนะครับนานมากอีกนานมากเออต้นไม้ถ้าเกิดวางตรงนี้อีกจะเป็นไงเนี่ยท่าทางจะดีมั้งเนาะเออทำความสะอาดแล้วก็เก็บเงินฉันขอนั่งก่อนได้ไหมเนี่ยยืนเลยกันละกันโอ้อีริกจ้างงานมาคุ้มค่ามากเลยนะนะครับเออแล้วก็ ยังไม่จำเป็นหรอกเนาะจ้างพนักงานนะครับเอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเชิญครับคุณลูกค้าเชิญครับเชิญครับมาเลยเล่นเกมกันให้สนุกสนานพวกนายกดเบาๆกันหน่อยล่ะโอ้โหเล่นเกมนี้ไม่พอว่ะมาเล่นเครื่องนี้อีกนะกับเจ้าสมชายนะครับโอ้โหเครื่องเน่าแยะปัดกวาดเช็ดถูให้เรียบร้อยเยี่ยม เฮ้ย ไอ้แว่นนี่มันเล่นไม่จบไม่สิ้นว่ะนะครับ เล่นเครื่องนี้เสร็จมาเล่นเครื่องนี้ต่อเป็นไงอีริกไปดูอะไรเขาอย่า hack map อีริกจะ hack map ป่ะวะแหม เก็บเงินก่อนละกันบรึ๊บโอ้โหยี่สิบเอ็ดบาทนะครับเครื่องเกมนี้ได้ประมาณเจ็ดบาทแต่ว่าเครื่องตู้คีบนี่ยี่สิบเอ็ดบาทเลยนะฉันขอดูหน่อยนะว่าเฮ้ยอ้าวเฮ้ยปีนได้ด้วยอย่าเพิ่งนะปีนได้ด้วยว่ะอ๋อ นี่ฉันไม่เคยเล่นฉันจะเล่นคนเดียวถ้าไม่เล่นอีลิกเออ นี่ฉันขอดูมุมสูงหน่อยก็แล้วกันนะครับอืมมุมนี้น่าจะดีแล้วก็มาคีบนี่ต่อเลยกันละกันนะครับ อืมเออ เครื่องเน่าแย่ เออปัดกวาดเช็ดถูให้เรียบร้อยเก็บเงิน อืมเก็บเงินก็อีกเก็บเงิน โอเคครับตอนนี้เราก็มีอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญแล้วนะครับโอ้ก็ช็อปก่อนเลยกันละกันนะครับโอ้เริ่มดีแล้ว ร้านเริ่มมาดีแล้วครับอันนี้คืออะไรครับเนี่ยโอ้โตเกียวอาร์เคดว่ะอ๋ออันนี้เป็นแบบไอ้นี่ไงถ้าเกิดเราจะแบบ พัฒนาร้านให้เป็นแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับก็คือห้าหมื่นเลยอะนะครับเนี่ยเป็นลักษณะโอ้โหอันนี้เป็นเหมือนแก้วอะไรสักอย่างหนึ่งเลยเนาะโอ้โหสวยนะโอ้แต่แพงนะเนี่ยเอาเรื่องนะครับโอ้แล้วตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเอาเกมอะไรใหม่ๆไปลงที่ร้านบ้างแล้วนะครับอย่างเช่น Sword Fighter นะครับเกมฟันดาบต่อสู้ฟันดาบนั่นเองนะครับหน้าทางน่าจะดีนะก็ขอซื้อสักเครื่องหนึ่งเลยก็ละกันนะครับอุ้ยเครื่องเน่า นี่ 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 อุ้ยพังอีกแล้วได้ยินเสียงเครื่องพังไหม อีลิกเออดีมากอีลิกต้องอย่างนั้นนะครับตอนนี้เราก็ได้เครื่องเกมอีกเครื่องมาแล้วนะครับกับ Sword Fighter นะครับนี่ขอตั้งเป็นเออโอ้โหตรงไหนดีวะเนี่ย อะไรจะเยอะแยะไปหมดแล้ววะนะ ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับใกล้ตู้คีบเลย ปึ้งนี่นะเชิญจ้าเกมใหม่มาแล้วนะจ้านี่ฝั่งนี้จ้า Sword ไฟโอ้โหลอกกันเลยครับอ๋อเป็นแบบสู้กันเองไงนะครับแม่อีลิกบอกเออฉันขอแจมด้วยได้ไหมเนี่ยหมดกันอ้าว พังแล้ว อีลิกเครื่องพังว่ะอีลิกอีลิกอีลิกโว้ยซ่อมหน่อยเออแม่ผมคิดว่าตอนนี้นะครับโอ้อ้าวเฮ้ยพังอีกแล้วอะไรวะเนี่ยมันเล่นหรือมันทุบวะผมไม่เข้าใจอะโอ้โหทรงผมนายโอ้โหทรงผมบาดใจ รู้สึกว่าเมสนี่คนเล่นค่อนข้างจะเยอะนะครับเยอะมากๆเยอะมากๆขั้นต่อไปนะครับผมว่าผมจะซื้อเออเป็นพวกแบบโซฟาเนาะมาตั้งทางด้านนี้แล้วก็แบบเป็นโต๊ะรับรองเนาะนะครับมาตั้งทางด้านนี้ผมว่าน่าจะดีนะแล้วเดี๋ยวก็ จะหาต้นไม้มาตกแต่งอีกสักหน่อยนึงนะครับเราย้ายได้ไหมเนี่ยนะครับย้ายได้ไหมเออเดี๋ยวผมขอนี่ก่อนนะถ้าเกิดเราย้ายอันนี้ล่ะอุ้ยนี้ลบออกไปเลยว่ะอ๋อนี่ไงเราก็ตั้งตรงนี้มุมๆแล้วกันนะนี่จะได้แลดูสวยงามเนาะนี่นะครับประมาณนี้อืมเก็บเงินบรัก โอเค เออเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินรวยอย่างเดียวว้าวแจ๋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 ววิ่งเงินตอนนี้ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับโอ้โห ผมขอไปดูโซฟาได้ไหมโซฟาเท่าไหร่เนี่ยโซฟาของเราโซฟาของเรานี่ไงนะครับสามร้อยนะครับขาดอีกหกเหรียญนะครับเดี๋ยวเจอแน่นะครับแล้วก็ตรงนี้สองร้อยครับโอ้แจ๋วเลยนะครับ เอาละขอไปเก็บเงินตรงนี้ก่อนโอ้ยเครื่องเน่า อ๋อนี่ก่อนละกันนะครับแล้วก็เก็บเงินบึ้ง บึ้งโอ้โหได้สองเหรียญเองอะผมว่าไม่ค่อยน่าจะคุ้มแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปอะผมคิดว่าผมจะเอาตู้เมตรออกนะครับแล้วก็เอาเป็นตู้ที่แบบว่าได้เงินเยอะๆนะครับผมคิดว่าน่าจะดีนะโอ้โหสามสิบห้าเหรียญน่ะอันเนี้ยนะครับถ้าทางจะดีนะครับไปซื้อโซฟาก่อนเลยนะครับ นี่ นี่บายนะครับเอาวางตรงไหนดีนะ เออนี่ละกันผมคิดว่าน่าจะดีนะครับแล้วเดี๋ยวเราขยับให้มันเข้ามุม นะครับนี่แล้วก็ มันต้องรีมูฟอย่างเดียวออกเลยออกอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย อ้าว ฉันขอโทษ <laughs> ฉันขอโทษ โธ่ นายกำลังเล่นเกมแบบแบบจริงจังอีสปอร์ตเลยนะ ย้ายได้ไหมเนี่ยโอ้โหยังย้ายไม่ได้ว่ะต้องลบอย่างเดียวเลยอะแล้วก็ เออสร้างใหม่นี่แบบนี้นะครับนี่ เออ แล้วก็นี่ครับด้านในนี่แบบนี้ครับแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยเนี่ยเราจะตั้งเป็นพวกแบบโต๊ะรับแขกอะไรพวกเนี้ยเนาะถ้าทางจะดูดีนะครับเออต้นไม้สองอันเลยดีไหมถ้าทางจะดีนะนี่ครับเอาออกมาแล้วก็ นี่ครับ ประกบอย่างนี้เลย นี่ เป็นยังไงล่ะไอเดียฉันนะครับโอ้โหกลิ่นเน่าเหม็นว่ะ ทำความสะอาดก่อนก็แล้วกันนะครับโอ้โหตอนนี้เหรียญเราก็มีอยู่สามสิบเจ็ดเองนะตอนนี้นะครับฉันชอบหมวกเธอว่ะฉันขอได้ไหมเนี่ยหมวกเธอโอ้โหหมวกทำมาจากกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับแล้วก็มาพับไอเดียช่างบรรเจิดฉันขอเก็บเงินเองนายอีริกนายไม่ต้องยุ่งเรื่องเงินฉันจัดการเองโอ้สามสิบห้าเหรียญโคตรแจ๋วเดี๋ยวผมต้องลงเครื่องที่แบบได้เงินเยอะๆเนาะ นี่นะครับทางด้านนี้แล้วก็ตรงกลางด้วยนะครับอืมแต่ว่าการที่จะขยายชั้นสองนั้นนะครับค่อนข้างที่จะใช้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ คาดว่าน่าจะนานนะนะนะครับโอ้โหดูดิกดเบาๆนะเธออย่ารุนแรงนะหรือเครื่องเกมฉันจะชิบหายไปซะก่อนนะครับโอ้โอเคเงินอีกแล้วโอ้โหได้คุ้มบอกว่าเนี่ยเจ็ดเหรียญ โคตรน้อยเลยว่ะ <laughs> ฉันขอดูบรรยากาศภายนอกหน่อยนะกับที่ร้านฉันนะครับโอ้ มันก็ยังแลดูธรรมดาเนาะโอ้ยหายไปได้ไงวะคนเมื่อกี้นี้เหมือนมีพลังลึกลับเฮ้ยหายไปเฉยอุ้ย customer ตอนนี้แปดสิบหกก็คือจำนวนคนเข้าออกใช่ไหมคนเข้าอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยแปดสิบเจ็ดอ๋อ รู้แล้วไม่ใช่พนักงานหรอกนะครับก็คือคนที่เข้ามาเล่นเนี่ยแหละนะครับแปดสิบเจ็ดคนแล้ววันนี้นะครับโอ้เข้ามาเรื่อยๆอ่ะเออแจมแจมแจมอย่างนี้แจม โอ้โหพังบาเลยอีริกอีริกอีริกไหวบอกว่านายงานนายค่อนข้างที่จะเยอะฉันช่วยซ่อมไหม <laughs> เออซ่อมเร็วๆอีริกเร็วๆคนก็จะเล่นกันแล้ว <laughs> พังชิบหายไปป่วงหมดเครื่องนายเล่นจริงจังมากเกินอ่ะพวกนายอ่ะโอ้โหกดหรือทุบวะเนี่ย พังอีกแล้วอีริกอีริกมันพังแล้ว <laughs> อีริกมันพังแล้วว่ะซ่อมด่วนอีริก <laughs> มันไหววะเนี่ยอีริกโอ้โหพังแล้วโอ้โห ได้เงินมาผมคิดว่าเอาไปซ่อมหมดอะร้านผมอะดูดิเดี๋ยวพังเดี๋ยวเหม็นเดี๋ยวอะไรไม่รู้นะครับโอ้โห ฉันจะเอาอะไรไปตกแต่งร้านดีเนี่ยโอ้โหอยากได้อันนี้ว่ะ สี่คนอะนะครับฮอกกี้นะครับโอ้โห แต่โคตรแพงนะแพงมากโอ้แพงมากโอ้โหอันนี้เป็นล้านเลยครับ Dark Terror นี่ครับอันนี้อ๋อ รถเครื่องนะครับรถโคตรเท่อะสี่หมื่นหกอะนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนกับ spin นะเนาะนะครับหมุนหมุนอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้โบลิ่งมั้งเออใช่อันนี้แหละน่าจะเป็นโบลิ่งอะอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้เครื่องทุบนะครับหมื่นหกอันนี้ฮอกกี้แบบเล่นสองคนนะครับหมื่นห้าร้อยอันนี้เกม ทุบ แปดพันหนึ่ง โอ้โหค่อนข้างที่จะเอาเรื่องว่ะ table game สองพันเจ็ดร้อยโอ้โหอย่างต่อไปที่ผมจะเอานะครับก็คือบอลคราวนะครับนี่หกร้อยสามสิบเหรียญนั่นเองนะครับแต่ผมขอไปดูโซนนี้ก่อนนะนี่นะครับนี่สองร้อยเท่านั้นนะครับผมคิดว่าน่าจะเอาแน่นอนกับอันนี้นะครับแล้วก็เออ second floor เหรออ่าขอไปดูซิโอ้ อันนี้มีอีกดูดิอู้เป็นที่นั่งแบบ แบบไฮโซล่ะครับ อู้ อันนี้โต๊ะเหรอเนี่ย โต๊ะหนึ่งพันให้ตายเถอะโอ้โหอันนี้ห้าแสน อันนี้หนึ่งโอ้โห หนึ่งพันล้านอู้อันนี้หนึ่งล้านอะไรครับเนี่ยโอ้ว้าว นะครับมีสองชั้นนะสำหรับร้านขายของร้านนี้นะครับโอ้ ในดูร้านฉันสิเก็บเงินเก็บเงิน เงินอีลิกนายมีหน้าที่ซ่อมตอนที่ฉันไม่อยู่ไม่รู้ว่านายแอบจิกเงินฉันหรือเปล่าเรียบร้อย อู้เล่นกันอีกแล้วนะครับอู้ทำไมเรานั่งไม่ได้วะยืนได้อย่างเดียวนะครับโธ่ ยืนได้อย่างเดียวก็ถือว่าเป็นร้านเกมที่ ค่อนข้างที่จะดูดีนะสำหรับในส่วนตัวผมนะครับอืมก็ถือว่าโอเคใช้ได้ใช่ไหมล่ะพวกนายก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ map Arcadeempire นะครับก็ถือว่าเล่นได้เพลินอยู่เลยนะครับสำหรับ map นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี สองนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปละ